สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ ARISA in Japan นะคะ จะ พาทุกท่านทำนิกุด้งหรือว่าข้าวหน้าหมูหรือหน้าเนื้อของญี่ปุ่นนะคะ ที่ใส่หอมใหญ่ค่ะ วันนี้ก็ได้ซอสมานะคะ ซอสยี่ห้อนี้อร่อยมากๆและง่ายนะคะ เราไม่จำเป็นต้องอะไรใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะ ซื้อซอสนิกุด้งแบบสำเร็จรูปมานะคะ เวลาเร่งด่วนหรือว่าใครที่ไม่อยากยุ่งยากไม่อยากทำอะไรเยอะแยะนะคะ วันนี้ก็แนะนำเลยค่ะ ซอสสำเร็จรูปนิกุด้งญี่ปุ่นนะคะ ไม่มีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ มีแค่เนื้อหมูสไลด์หรือว่าเนื้อวัวนะคะ ใครที่ทานเนื้อก็ให้ใช้เนื้อมันจะนุ่มกว่านะคะ ถ้าเป็นเนื้อหมูมันจะแข็งหน่อยค่ะ ถ้าเป็นเนื้อหมูก็เลือกที่เป็นมีติดมันมาเล็กน้อยนะคะ และหอมหัวใหญ่ในปริมาณตามชอบนะคะ ก็เราก็จะผัดหอมหัวใหญ่กับน้ำมันให้เขาแบบหอมนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำแล้วก็เอาซอสนิกุด้งนะคะ ใส่ลงไป อันนี้ปริมาณนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมแบบว่ากิน1คน2คนนะคะ อันนี้กินแบบว่า4ที่นะคะ ทำแบบ4ที่นะคะ ก็ให้พ่อแม่สามีด้วยนะคะ แล้วเราก็นำไปผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมู แค่นี้เองค่ะ เราก็เอาหมูใส่ลงไปผัดให้พอสุกนะคะ หรือว่าเนื้อนะคะ ก็เนื้อสัตว์ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วก็ พอสุกนะคะ ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าจืดไปก็เพิ่มซอส ถ้าเกิดเค็มไปก็ให้เพิ่มน้ำเนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆใส่ซอสนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันและนำมาราดข้าวนะคะ ทานพร้อมกับไข่สดนะคะ ไข่แดงสดหรือว่าทั้งลูกก็ได้นะคะ วันนี้ก็อลิสาก็จะตักราดข้าวนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับไข่แดงนะคะ ไข่แดงสด แล้วก็จะมีขิงฝอยดอง แต่ว่าวันนี้ของอลิสาที่เป็นฝอยหมดก็เลยใช้เป็นแบบว่าที่หั่นสับละเอียดไว้กินแกงกะหรี่นั่นเองค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอม แล้วก็พริกป่นญี่ปุ่นนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆ แล้วเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเติมแบบเคียงคู่ด้วยมิโซะซุปนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะทำเป็น4ถ้วยค่ะ และช่องของอลิสามีสมัครสมาชิกแล้วนะคะ เผื่อท่านใดอยากจะเป็นกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ